สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดทรัพย์สินแอน ทองประสมที่ถูกสาวคนใกล้ชิด ยกเขากว่า ยี่สิบ ล้าน ทรัพย์สินของแอน ทองประสม ต้องบอกเลยครับว่าเป็นนางเอกตลอดกาลสำหรับแอน ทองประสม นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว เธอก็ยังเป็นผู้จัดละครชื่อดังที่ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องมากจริงๆครับสำหรับสาวคนนี้ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเหล่าดารานักแสดงหลายคนจึงให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก และก่อนหน้านี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและเหล่าแฟนคลับก็แห่ส่งกำลังใจให้เพียบหลังจากที่ทราบข่าวว่าแอนนั้นถูกคนใกล้ชิดเป็นผู้ช่วยเลขาหญิงขโมยของบนคอนโดหรู โดยกวาดทรัพย์สินไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ตอนนี้จับตัวคนร้ายได้แล้ว โดยอ้างว่าทำไปเพราะติดการพนันออนไลน์ และในวันนี้เราจะมาเปิดทรัพย์สินของแอน ทองประสมที่ถูกขโมยกันครับ หนึ่ง เงินสดจำนวน เจ็ดหมื่น บาท สอง เงินสดประมาณ หนึ่งล้านบาท สาม แหวนเพชรทรงกลม สามจุดศูนย์ห้าห้า กะรัตจำนวนหนึ่งวง ราคา สอง ล้านบาท จำนำที่โรงรับจำนำ เป็นเงิน เจ็ดจุดห้า แสนบาท สี่ ต่างหูเพชรทรงกลม สองจุดศูนย์สามห้า กะรัต คู่กับต่างหูเพชรทรงกลม สองจุดศูนย์สองศูนย์ กะรัต จำนวน สอง เม็ด หนึ่งคู่ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ห้า ต่างหูเพชรทรงกลม สามจุดสองห้า กะรัต คู่กับต่างหูเพชรทรงกลม สามจุดสองหนึ่ง กะรัต จำนวน สอง เม็ด หนึ่งคู่ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนบาท หก ต่างหูเพชรทรงสี่เหลี่ยม ห้าจุดศูนย์หนึ่ง กะรัต คู่กับต่างหูเพชรทรงสี่เหลี่ยม ห้าจุดสองศูนย์ กะรัต เป็นจำนวน สอง เม็ด หนึ่งคู่ ราคา แปด ล้านบาท จำนำที่โรงจำนำเป็นเงิน ห้าแสนสองหมื่น บาท และ เจ็ด ต่างหูเพชรทรงหัวใจ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กะรัต คู่กับต่างหูเพชรทรงหัวใจ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กะรัต จำนวน สอง เม็ด หนึ่งคู่ ราคา แปดแสน บาท สร้อยข้อมือเพชร จำนวน หนึ่ง เส้น ราคา แปดแสน บาท ไปจำนำเป็นเงิน เจ็ดหมื่น บาท และ เก้า นาฬิกาโรเล็กซ์ฝังเพชร จำนวน หนึ่ง เรือน ราคา สี่แสน บาท ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ